I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตำนานเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกวาดทั้ง 4 แชมป์ในฤดูกาลนี้ถ้าหากได้ตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์กลับคืนสู่ทีมก่อนกำหนด ซานเดอร์เวสเตอร์เวลนะครับอดีตผู้รักษาประตูทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นล่าสุดนะครับโดยเชื่อว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นจะสามารถกวาดทุกแชมป์ทุกถ้วยในรายการนี้ได้อย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขาสามารถได้ตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์กลับคืนมาจากการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีและที่สำคัญโมซาลาห์นั้นจะต้องอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลนี้พร้อมยืนยันนะครับว่าตัวของเขานั้นก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่เมื่อ2ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลมีลุ้นเข้าชิงถึง4แชมป์ในฤดูกาลเดียวแต่กลับคว้ามาได้เพียงแค่2ถ้วยใบเล็กเท่านั้นและในฤดูกาลนี้ตัวของเขานั้นก็มองว่าลิเวอร์พูลกำลังจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมๆเหมือนกับที่เคยทำได้เมื่อ2ฤดูกาลก่อนอีกครั้งโดยทางด้านซันเดอร์เวสเตอร์เวลนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียงในยุคของกุนซือเชราร์ดอูริเย่เมื่อปี 2001 ได้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลในยุคนั้นที่หลายคนเรียกกันว่าค่ำคืนอิสตันบูลซึ่งทางซันเดอร์เวสเตอร์เวลก็ยอมรับว่าตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังเข้าใกล้ที่จะกลับมาทำสิ่งที่พิเศษให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งในเร็วๆนี้ผมอยากจะพูดถึงลิเวอร์พูลมาแล้วหลายครั้งแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดกันเสียทีฤดูกาลนี้เป็นอีกฤดูกาลที่ผมประทับใจฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกมพบกับนิวคาสเซิลที่สนามแอนฟิลด์เมื่อช่วงคริสต์มาสนั้นผมมองว่ามันเป็นเกมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ยอมรับตามตรงว่าผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่กับเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งผลจบลงที่ลิเวอร์พูลชนะ 4-2 นั้นมันทำให้ผมกลับมามีความเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จะสามารถทำอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการโดยเฉพาะโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ลุกเป็นไฟอยู่ในเวลานี้ ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถเปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็วตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในโอกาสที่ดีที่จะลุ้น4แชมป์อีกครั้งในฤดูกาลนี้ถ้าก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นผมอยากให้โมฮาเหม็ดซาลาห์กลับมาช่วยทีมโดยเร็วที่สุดเพราะการกลับไปรับใช้ทีมชาติเป็นระยะเวลานานนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีผมกลัวว่าลิเวอร์พูลจะพลาดทำแต้มหล่นเพราะยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เหมือนไม่มีศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้อยู่ภายในทีมและมันก็แน่นอน 100% ว่าลิเวอร์พูลที่ไม่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์อยู่ภายในทีมนั้นจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าหากโมฮาเหม็ดซาลาห์กลับคืนสู่ทีมได้เร็วแค่ไหน ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสคว้าแชมป์รายการต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้นและที่สำคัญผมก็บอกว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะมีแชมป์ติดไม้ติดมืออย่างแน่นอนแต่ถ้ามีโมเมดซาลาห์อยู่ภายในทีมและโชว์ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลความฝันที่จะคว้า4แชมป์ในฤดูกาลนี้ก็อาจจะไม่ไกลเกินเอื้อม ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นของซานเดอร์เฟสตเวลคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ โรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลกับไบรตันกำลังให้ความสนใจวาเลนตินบาโกนักเตะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ confirm ว่าเจ๋งจริง สโมสรลิเวอร์พูลครับที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่ณตอนนี้ทั้งแอนดี้โรเบอร์สันและคอตตัสซามิกันนั้นกำลังได้รับบาดเจ็บไปพร้อมๆกันทั้งสองคนจนทำให้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจำเป็นจะต้องโยกโจโกเมสมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นการชั่วคราวฉะนั้นก็ทำให้ตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นอาจจะกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายรายใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในเร็วๆนี้โดยก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของวาเลนตินบาโกแบ็กซ้ายในวัย 19 ปีจากสโมสรโบคาจูเนียร์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ถึงขนาดที่ในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันไปแล้วครั้งหนึ่งว่าวาเลนตินบาโกคือหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดของอาร์เจนตินาในเวลานี้และสำหรับในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นมีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสำหรับดีลนี้ในขณะที่คู่แข่งตัวหลักของลิเวอร์พูลในดีลนี้ก็คือสโมสรไบรตันที่แสดงความสนใจในดีลการย้ายทีมของแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันโดยล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้โพสต์ X หรือว่า Twitter ล่าสุดโดยยืนยันว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในดีลของวาเลนตินบาโกโดยในตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้นั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องการที่จะย้ายออกจากโบคาจูเนียร์ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยแต่ถึงนั้นก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ใช่ทีมเต็งในดีลนี้และเป็นทางด้านของสโมสรไบรตันมากกว่าที่มีโอกาสที่จะได้ตัววาเลนตินบาโกแต่ถึงนั้นก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันเพราะถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจเข้าไปที่โบคาจูเนียร์ในเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลก็ยังพอมีโอกาสในเดี๋ยวนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าวาเลนตินบาโกน่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าและในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและไบรตันก็น่าจะกำลังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแต่ถ้าไบรตันพร้อมยื่นข้อเสนอที่เท่ากับค่าฉีกสัญญาแต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องการยื่นข้อเสนอใดๆทั้งนั้นแต่ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวแบ็กซ้ายที่เป็นอนาคตของสโมสรต่อจากนี้ไปจริงๆแล้วก็ ก็เชื่อได้ว่าวาเลนตินบาโก้น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแถมนักเตะรายนี้ยังเป็นผู้เล่นที่มีราคาค่อนข้างถูกอีกด้วยเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นในยุโรปดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้แบบจริงๆจังๆพวกเขาก็จำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่างในสัปดาห์หน้าไม่งั้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะสายจนเกินไป มาร์ติน โอเดการ์ดยืนยันว่าต้องการเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ในเกมนัดนี้เพื่ออาร์เซนอลของเขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งและมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ มาร์ติน โอเดการ์ดนะครับกัปตันทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากที่อยากจะเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ในเกม FA คัพในค่ำคืนนี้เพื่อที่จะสานต่อในการลุ้นแชมป์ถ้วยใบเก่าแก่ที่สุดในโลกเข้าสู่สโมสรให้ได้ในฤดูกาลนี้และเป็นการกำจัดลิเวอร์พูลทีมคู่แข่งโดยตรงไปได้ด้วยในตัวพร้อมเชื่อมั่นนะครับหากอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนั้นนี้แล้วก็กำลังใจของลูกทีมทุกคนก็จะกลับคืนมาอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนและถ้ามันเป็นแบบนั้นผมก็มั่นใจว่าอาร์เซนอลกลับมาเร่งฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหลังและจะกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหลังจากที่ในตอนนี้อาร์เซนอลกำลังฟอร์มแย่และพ่ายแพ้คู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกถึง2นัดติดต่อกันในช่วงที่ผ่านมา โดยมาร์ติน โอเดการ์ดได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรไอปืนใหญ่อาร์เซนอลว่าตัวของคนนั้นก็อยากเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้ผมอยากจะยิงลิเวอร์พูลให้ได้ในเกมนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันผมฝึกซ้อมอย่างหนักกับการทำประตูคู่แข่งในช่วงที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนถึงช่วงปีใหม่นั้นเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่สำหรับแฟนบอลเดอะกันเนอร์เราแพ้เวสต์แฮมในบ้านก่อนที่จะพ่ายแพ้ฟูลแลมในเกมนัดถัดไปจนทำให้ทีมของเราณตอนนี้ตกลงมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนแต่ก็ถือได้ว่ายังโชคดีที่เรามีแต้มห่างจากลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงเพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นซึ่งผมก็มองว่าทีมของเรายังคงมีโอกาสที่ดีที่จะไล่ตามพวกเขาได้ทันโดยเฉพาะการเจอกันเองของทั้งสองทีมที่จะเป็นเกมนัดตัดแต้มกันโดยตรงแต่ก่อนอื่นเลยผมขอยืนยันว่าผมอยากเป็นผู้ชนะในเกม FA คัพรอบที่ 3 ในนัดนี้การเจอกับลิเวอร์พูลที่มีความหมายต่อผมทุกครั้งแต่ในครั้งนี้มันสำคัญยิ่งมากกว่าเดิมผมต้องการเป็นผู้ชนะเราอยากจะเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบเพื่อที่ทีมอาร์เซนอลของเราจะได้ผ่านเข้าเล่นในรอบถัดไปแต่ผมก็มองว่ามันจะไม่ใช่เกมที่ง่ายเราจำเป็นจะต้องงัดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาผมเชื่อว่าทีมของเราจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลในบ้านของเราได้และถ้าเราทำมันได้นั่นจะหมายถึงกำลังใจของทีมอันมหาศาลจะได้กลับคืนสู่ทีมของเราอีกครั้งผมเชื่อว่าทีมของเรายังคงเป็นทีมที่ดีพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่จุดเริ่มต้นของเราในตอนนี้ก็คือต้องเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้เสียก่อนเพื่อที่จะมองเห็นว่าทีมของเรานั้นเป็นทีมที่ดีกว่าลิเวอร์พูลใช่เราคืออาร์เซนอลเราต้องการคว้าแชมป์เราต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกๆนัดที่ลงสนามเป้าหมายของเราก็คือการเป็นทีมอันดับที่1เราต้องมีทีมที่ดีที่สุดก่อนที่จะลงสนามเจอกับทุกทีมแล้วเรามาดูตอนช่วงท้ายของฤดูกาลว่าจะไปได้ไกลจนถึงขั้นคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งเข้าสู่ทีมได้หรือไม่เพราะมันคือเป้าหมายของทีมของเราที่เราตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก มาแรงแซงทางโค้งลิเวอร์พูลจะได้แข้งใหม่รายแรกเดือนมกราคมนี้หลังเจรจาคืบหน้าแล้ว ไม่ได้มาเล่นๆลิเวอร์พูลนะครับมีลุ้นคว้าสมาชิกใหม่รายแรกในตลาดนักเตะมกราคมนี้เหตุจะคืบหน้ากันมากแล้ว รายงานจากเลเทนสปอร์ตนะครับสื่อเมืองน้ำหอมรายงานความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ สนใจคว้าตัวเลนี่โยโรประกันหลังดาวรุ่งในวัย 18 ปีของลิวทีมอันดับที่ 5 ของลีกเอิงฝรั่งเศสไปเสริมทัพเพื่อเป็นตัวแทนในอนาคตของเวอร์กิล ฟันไดค์กัปตันทีมในวัย 32 ปีซึ่งเริ่มโรยราและรวมไปถึงเจอมาติปที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์สองทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสก็สนใจร่วมวงคว้าตัวเลนี่โยโรเช่นเดียวกันแต่เป็นทางลิเวอร์พูลมีการเจรจากันคืบหน้าไปมากแล้ว ถึงขั้นเตรียมที่จะเซ็นเช็คเพื่อยื่นค่าตัวให้กับลิวเลยทีเดียว แม้ก่อนหน้านี้หงแดงเคยมีข่าวกับกอนซาโล อินนาซิโอแนวรับทีมชาติโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนมานานพอสมควรก็ตาม อย่างไรก็ดีรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องทุ่มทุนกับการดึงตัวเลนี่โยโรเมื่อเสริมทัพไม่น้อยเมื่อโอลิเวียเลตอง ประธานสโมสรของลิวนะฮะในลีกเอิงฝรั่งเศสต้องการค่าตัวสูงถึง 78 ล้านปอนด์ราว 3,510 ล้านบาทเนื่องจากกองหลังอนาคตการรายนี้ยังเหลือสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2025 เลนี่โยโรนะครับถือเป็นกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลยุโรปหลังก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของลิวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 ก่อนยึดตำแหน่งตัวจริงได้แล้วในฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันลงเล่นไปทั้งสิ้น 38 นัดทำไป 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนมาแล้วทุกชุดไล่ตั้งแต่ U17 U18 U19 และ U21 ปีฤดูกาลนี้เลนี่โยโรช่วยให้ลิวรั้งอันดับที่ 5 ในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยผลงานเกมรับที่ดีที่สุดอันดับที่ 2 ของลีกร่วมกับเปเช่โดยเสียไป 14 ประตูเท่ากันเป็นรองเมแคนนีสที่เสียไป 9 ลูกตลอดจนพาทีมเข้ารอบ 16 ทีมในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยการเป็นทีมแชมป์กลุ่มเอโดยเสียเพียงแค่ 2 ประตูและล่าสุดเพิ่งเอาชนะโกลเด้นไลออน 12-0 ผ่านเข้ารอบ 32 ทีมสุดท้ายในศึกเฟรนช์คัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกด้วยโอ้โห อายุน้อยร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอายุเพียงแค่ 18 ปีนะครับคนนี้นะฮะสูงยาวเข่าดีสไตล์การเล่นคล้ายๆเวอร์กิลฟันไดแล้วเพื่อนๆเลยครับอยากจะได้หรือเปล่าสำหรับเลนี่โยโร เจมี่ คาร์ราเกอร์ระบุชื่อคนที่เหมาะสมคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อป คนที่รับไม้ต่อเจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลเอ่ยชื่อคนที่จะเหมาะสมที่จะเข้ามารับงานคุมทีมหงส์แดงต่อจากเจอร์เก้นคล็อป เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับซึ่งปัจจุบันรับงานกูรูฟุตบอลกับสกายสปอร์ตเดินทางมายังประเทศไทยและร่วมพูดคุยกับแฟนๆณลิเวอร์พูลสโตร์เซ็นทรัลพระราม 9 โดยหนึ่งในคำถามที่มีการพูดถึงชาบี้อลอนโซอดีตเพื่อนร่วมทีมชาวสเปนและคาร่าก็ได้ย้อนความในช่วงเวลานัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2005 ที่ลิเวอร์พูลดวลจุดโทษเอาชนะเอซีมิลานหลังเสมอกันไปในเวลา 120 นาที 3-3 เขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์เขาเป็นคนยิงลูกจุดโทษที่สำคัญในอิสตันบูลเป็นลูกจุดโทษที่สำคัญมากๆแต่เขาก็มีอาการประหม่ามากนะ ตอนนั้นถือว่ามีนักเตะชั้นยอดอยู่ภายในทีมพวกคุณเองก็คงเห็นกันแล้วว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนตอนเล่นในสเปนกับเดอะมาดริดรวมถึงตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนอกจากนี้เจมี่ คาร์ราเกอร์ยังชื่นชมผลงานการคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนรั้งจ่าฝูงในตารางคะแนนศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเขาเคยร่วมงานกับกุนซือชั้นยอดหลายคนอย่างเช่นราฟาเอล เบนิเตส โชเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กัวร์ดิโอลาผมคิดว่าอาจจะรวมถึงคาร์โล อันเชลติด้วยละมั้ง คุณคงไม่มีทางเลือกกุนซือที่จะร่วมงานด้วยที่ดีกว่านั้นได้อีกแล้วและตอนนี้เขาก็กำลังทำงานได้ดีกับที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเช่นกันถ้าผมจำไม่ผิดพวกเขานำเป็นจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในตอนนี้ด้วย ขณะเดียวกันอดีตกองหลังชุดแชมป์ยุโรปปี 2005 ทิ้งท้ายเรื่องผู้จัดการทีมคนต่อไปของหงส์แดงไว้ว่าอลอนโซเหมาะสมรับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปผมคิดว่าบางทีถ้าเป็นแบบนี้หากต้องเลือกคนที่เป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปก็ควรที่จะต้องเป็นชาบี้อลอนโซนั่นแหละแล้วให้ผมเป็นผู้จัดการทีมไหมล่ะฮ่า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  ไม่ต่างจากเดิมนักเผยการฉีกสัญญาใหม่ของโอลิเซ่แล้ว พีทโอรูทนะครับนักข่าวชื่อดังจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าค่าตัวของไมเคิลโอลิเซ่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสของคริสตัลพาเลซที่ลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ที่อยากจะคว้าตัวมาเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นั่นมีค่าสัญญามากกว่า 40 ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขนี้แทบจะไม่ต่างจากของเดิม 35 ล้านปอนด์ ที่ถูกใส่เอาไว้ในสัญญาฉบับเก่านะครับ อย่างไรก็ตามด้วยทักษะความสามารถที่สวนทางกับเม็ดเงินอันถูกแสนถูกหงแดงก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่แสดงความสนใจในตัวของโอลิเซ่เพราะจากรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีเป็น 3 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พร้อมกระชากแข้งรายนี้เข้ามาร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยสำหรับผลงานของริมเส้นเลือดน้ำหอมในวัย 22 ปีแม้จะโดนการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงหรือกล้ามเนื้อหลังต้นขาเล่นงาน ไปในช่วงต้นฤดูกาลแต่ทว่าเจ้าตัวก็ยังใช้เวลาไม่นานมากนักในการเรียกฟอร์มเทพกลับขึ้นมาโดยหลังยิงไปแล้ว5ประตูกับ1แอสซิสต์จากการลงสนาม9นัดในลีกเมืองผู้ดีก็ค่าตัวเพิ่มขึ้นนะฮะจาก 35 ไปเป็น40 ล้านนะครับโอ้ยมีคนอยากได้หลายก็เลยเพิ่มไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยแล้วนะครับแทบไม่มีโอกาสเลยที่สโมสรลิเวอร์พูลจะทำการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับติอาโก อาคันตาร่าอีกต่อไปแล้ว น่าจะจบสิ้นและลาก่อนไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นของติอาโก อาคันตาร่าในตอนนี้เลยเขาได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เขาปฏิเสธข้อเสนอและจนถึงณตอนนี้แม้ณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดแล้วแต่ทุกอย่างก็ยังคงสงบเงียบมากสำหรับเขาไม่มีการพูดคุยใดๆเกิดขึ้นและติโอโกเองก็กำลังมุ่งมั่นไปที่สโมสรลิเวอร์พูลเพียงเท่านั้นเพราะเขาต้องการกลับมาลงสนามให้ได้โดยเร็วที่สุดเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อทำให้สโมสรนั้นเปลี่ยนใจในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสัญญาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงซัมเมอร์แต่ตอนนี้มันเงียบมากๆและดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาอีกแล้ว ก็พูดง่ายๆนะฮะถ้าหากได้ลงและโชว์ฟอร์มดีในช่วงท้ายแล้วก็ไม่เจ็บอีกนะครับก็มีโอกาสลุ้นนะครับท่านผู้ชม นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ